นะ เป็นแฟนกันมา อะดีมาดีมา มาเป็นแฟนกันนะ อะดีนะดีนะ
น่ารักจริงๆเลยเพลงนี้พูดถึงความแตกต่างที่สามารถที่จะคบกันได้
ครับ เมื่อกี้ไม่ยอมนะแค่ถ้าลูกชิ้นอาจจะทะเลาะกันได้
แค่ลูกชิ้นกับถั่วงอกเนี่ยเหรอคะ
เออไม่จริงผมชอบกินลูกชิ้น
อาจจะมีบางคนก็ชอบกินถั่วงอกรอน้องหน่องอยู่ก็ได้
ก็ตามสบายแต่ไม่รู้จะกินลูกชิ้น
แต่ยังไงก็ขอให้กินเส้นกันไว้ อย่าเกาเหลากัน
<laughs> เออจริงจริงจริงกินเส้นดีกว่านะครับอ้าวสู่ชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงครับเพื่อดูแลกันตรงนี้นะครับเติมใจให้กันครับ
ค่ะ ช่วงนี้ใครจะพูดคุยหน้าไมค์นะคะก็โทรเข้ามาฝากเบอร์ไว้กับน้องแอมได้นะคะ
ครับ
ศูนย์สอง
ครับ
สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ
และ
ส่วนใครอยากจะร่วมโหวตกับเรานะคะตั้งประเด็นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องของความแตกต่างเขาบอกว่าความแตกต่างของคนรักของคุณเนี่ยคุณรับได้ไหม
ครับ อืม อืม
ถ้าคิดว่ารับได้ความแตกต่างเป็นเรื่องธรรมชาติพิมพ์
ครับ
แอล หนึ่ง นะคะ
อ่า
ส่วนใครบอกว่ารับไม่ได้อย่าต่างกันมากเกินไปมันทนไม่ไหวมันช่องว่างมันเยอะก็พิมพ์
อืม
แอล สอง เข้ามาค่ะ
แอลสองครับก็ส่งมาที่ สี่สองหกสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ดูเท่าที่ประเมินแล้ว
ดูเหมือนจะ
ครับ
L L แอล หนึ่ง ใช่ไหม แอล หนึ่งนี่คือรับได้
อืม รับได้
แต่แม่หญิงเรไรของเรา แอล หนึ่ง นะคะบอกว่าแตกต่างกันเขาชอบกินอาหารรสจืดส่วนพี่ชอบกินอาหารรสเผ็ด
นะ อืม
ก็เลยอยู่กันไม่ได้
ครับ
อย่างนี้คุณพี่ต้องพิมพ์ แอล สอง นะคะถึงจะไม่ได้นะคะส่วนน้องพีสระบุรีนะคะ
ครับ
แอล สอง เข้ามาเหมือนกันบอก
อืม
พี่เล็กรับไม่ได้แต่คำว่าอย่าอย่าอ่านเหมือนกันแต่ความหมายแตกต่างกัน ก็มันสะกดไม่เหมือนกันไง
อย่าทำ อันนั้นแรกมันอย่าอย่าได้ทำอย่าได้มีอย่าได้เกิดอะไรนะครับอันนั้นคือเราต้องอย่าเนี่ยเราต้องจบ
ค่ะ อย่า อืม ค่ะ อย่างนั้นก็อย่าร้าง
มันเป็นแรงเดียวกันคำว่าจบมากกว่าอันนั้นมันแค่ห้าม
ค่ะ
แค่ห้ามว่าอย่าทำนะครับอย่างผมชอบกิน
ค่ะ
บุฟเฟ่
ส่วน
ชอบป่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายจะชอบกินบุฟเฟ่ต์ค่ะมันมันมันคุ้ม
นี่เหรอ ไม่คือผมมันคุ้มไม่ได้คุ้มกินมากกินน้อยหรอกคือ บางเมนูคือแบบถ้าเรา
มันหลากหลายใช่ไหม
ใช่ใช่คือถ้าบางเมนูเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปกินแบบว่าร้านอาหารญี่ปุ่นแบบปกติอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าถ้าหารออกมาต่อจานจะรู้สึกว่าราคาแบบสูงไปนิดนึง
ค่ะ อื มอืมอืม
ก็กินบุฟเฟ่เลยดีกว่าเพราะว่า
ก็สามารถที่จะอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าได้หลากหลากหลายอย่าง
เอออย่างบางเมนูนี่ถ้าเกิดว่าเราคำนวณแล้วเนี่ยกินสามจานอาจจะแพงกว่าค่าบุฟเฟ่เรากินก็ได้
อื
อืมก็รู้สึกแบบนั้น
ม ค่ะ
กินได้เยอะด้วยจะบอกเขาเป็นคนกินเยอะรับได้หรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> ต้องมีคนที่กินเยอะเหมือนกันด้วยนะเออแต่แบบคล้ายๆเพราะเวลาไปกินบางคนเนอะพูดไม่เอาหรอกฉันกินไม่คุ้ม
อืม ค่ะ อืม
ฉันไม่กินหรอกมีนะ
มีมี
เป็นไหมพี่พี่กินคุ้มไหม
ไม่คุ้มละค่ะ
เราเราเอาไม่คุ้มนะ
ทานน้อย
โอ้แต่ละอายเลยนะผมนะเออ
ค่ะแต่จริงๆเรื่องการกินอาหารรสจืดรสเค็มก็ไม่เชิงจะเป็นปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวมันไม่ได้กระทบกับอีกฝ่ายหนึ่งเท่าไหร่
ไม่หรอกไม่หรอกเออ บุฟ บุฟเฟ่จะดูทะเลาะกันมากกว่าอีกเพราะถ้าบางคนอยากกินนะเอ้าอยากกินบุฟเฟ่ต์อู้ไม่ไหวฉันกินไม่ไหวอิ่มแล้วกินได้นิดเดียวกินไม่คุ้มอืม
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเป็นปัญหาได้อีกหนึ่งข้อนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มีข้อความเข้ามาเพียบเลย
ครับว่าไงบ้างครับ
นี่เขาบอกว่า แอล หนึ่ง นะเดี๋ยวกันนะ
ครับ อ่ะลองเส้นหนึ่ง แอล หนึ่ง
เอ่อถ้าถามผมว่าความรัก กับความต่างสามารถเดินควบคู่กันไปได้ไหมโอเคครับสองเคสนี้สามารถเดินเคียงข้างไปด้วยกันได้ชัวร์
อ่า
แต่เราต้องยึดมั่นเชื่อมั่นและศรัทธาในรักให้แน่วแน่
ครับ
มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนสู่เส้นชัยผมว่า work แน่ตามใจกันบ้างขัดใจกันบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติครับหนุกดีสามารถปรับจูนให้แมทช์กันได้ครับจากคุณสมบัติสุพรรณ
ก็ขึ้นอยู่กับเหมือนสภาวะทางอารมณ์ของคนสองคนเหมือนกันนะ
ค่ะ
บางคนคือเถียงเอาแบบพอแบบพอมาหอมคออ่ะ
มีมีสีสันมีรสชาติชีวิต
ใช่ใช่แต่แบบเลยเถิดไปฟังปลาของใส่นี่ก็ไม่ไหวแล้วนะเออ
ค่ะ
แตกต่างกันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
อืม
อันนี้บอกว่าอะไรฮะ การ มีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่นเป็นทุกข์ยิ่งนักคุณวรพล
อืม
หมายความว่าไงดีครับกับประโยคนี้
หมายถึงการมีชีวิตที่ขึ้นอยู่กับคนอื่นหรือเปล่าคะ
เออ ไม่เป็นตัวของตัวเองเหรอ
อืม
เอออาจอาจจะคิดได้เหมือนกันนะคล้ายๆกัน
ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องยอมตามคนอื่นไปโดยที่ขาดความเป็นตัวของตัวเองก็คือพอแตกต่างกันเราต้องเป็นไปตามเขาอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เออ เอออาจจะใช่คือคืออืมแต่แหมมันต่างกันจัดๆอ่ะมันก็ไป
อืม
พอวันนี้อยากจะไปเที่ยวด้วยกันแต่คนหนึ่งไม่อยากเที่ยวพอมันไม่ไป <laughs> มันก็ไม่ได้นะมันอย่างนี้มันก็ต้องเป็นประมาณอารมณ์ประมาณว่าอยู่เดียวดีกว่า
อื
<laughs> อยู่เดียวดีกว่าคือมีความเป็นเป็นบุคคลเป็นตัวตนค่อนข้างสูงไง
ม ค่ะ
แล้วจะเป็นโลกส่วนตัว เออบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงชีวิตหนึ่งเหมาะที่จะอยู่คนเดียว
อืม
เออเหมาะที่จะอยู่แบบง่ายๆสบายๆนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับใคร
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร
ใช่ค่ะ ก็จะได้มีชีวิตไม่ต้องเนื่องด้วยผู้อื่น
<laughs> ใช่ใช่ถูกต้องเออพี่วรพลนะผมตีความให้แล้วนะคาดว่าจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะ
เราให้ใจเขาเก็บใจเราจริงใจเขาจริงโจ้เราใจเดียวเขาหลายใจเราห่วงเขาห่างความต่างที่ทำให้เราทนไม่ได้ก็ต้องเลิกจากคุณศรีนาพานเจียงไฮ้
อ่า อืม คือเหมือนเป็นอีกฝ่ายหนึ่งมันตามตลอดไง
อืม
หรือมันหรือว่ามันมันเขาเรียกว่ามันให้ตลอดเนอะไม่ได้ไม่ได้ทอนกลับมานะ
คือใช่ค่ะคือคือความแตกต่างด้านนี้แหละก็คือว่าอีกฝ่ายหนึ่งทุ่มเทให้เต็มเต็มร้อยเลยแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่มีใจให้เลยเขาเราจริงใจเขาจริงโจ้เราใจเดียวเขาหลายใจเราห่วงเขาห่างอันนี้เป็นความแตกต่างที่สำคัญมากเลยนะ
เออเนี่ย ใช่ใช่ อืม เออ เหมือนเพลงพี่ปานเพลงหนึ่ง
เพลงไหนคะ
เดี๋ยวนะ คือเหมือนแบบเหมือนคือผู้หญิงเป็นอะไรที่ที่ให้ตลอดเติม
คนหนึ่งโทรทุกครั้ง
ใช่ใช่เออ
อีกคนไม่เคยโทรหา
เออคิดเหมือนกันเลยเพลงเนี้ยเออคือมันเลยกลายเป็น
คนหนึ่งแบกรักเต็มบ่า
อยู่ไม่ได้อะ
อีกคนไม่แคร์อะไร
เอ
โอ้โหเพลงนี้นี่แบบว่าโดนจังๆมากเลยอะ
อเนี่ยโดนโดน โดนอ่ะคือคิดถึงเพลงนี้เพราะมันเหมือนอีกฝ่ายเนี่ยเหมือนเหมือนกันนี่ไง
ต่ายอรทัยไงคนหนึ่งฝากชีวิตอีกคนคิดไม่ซื่อ
คือ ใช่ แล้วก็มีฝากฝั่งนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วมันค่อนข้างตรงนะเพราะว่า
ค่ะ
มันเหนื่อยหรือป่ะคนตามอ่ะ
ค่ะ
คนตามคนคอยแบบ คือเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนคอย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 ทำใจเหรอเขาเรียกว่าอะไรผมก็นิยามคำพวกนี้ไม่ค่อยถูกคือคือเหมือนบางทีมันเบื่อเนาะไม่ได้อะไรกลับทอนมาเลย
ค่ะ อืม อืม
เจ็บที่ต้องจ่ายก็ไม่ใช่นะ
มันก็ เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเขาเรียกว่าเหนื่อย
เหนื่อยจริง
เหนื่อยจนไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดอะไร
ๆอันนี้มันมันมันไม่ใช่เป็นความแตกต่างเรื่องของรสนิยมการใช้ชีวิตเลยแบบมันเป็นความแตกต่างของของความรู้สึกมากกว่า
ความรู้สึกกับวิธีคิดเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกก็ เราก็อย่างนี้แหละเราก็เรื่องของเราเราก็เฉยๆของเรา
ค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบไปอะไรแต่แบบอืมก็เห็นแบบเราไม่ได้พูดอะไรนี่เธอให้มาฉันก็รับไว้ฉันก็ไม่ได้อะไรแต่คนหนึ่งมันรู้สึกมันบั่นทอนลงไปทุกวันกันนะ
อืมค่ะ
มันบั่นทอนลงก็เลยทนไม่ได้
ค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นความต่างที่ทำให้เราทนไม่ได้ต้องเลิก
อ่า
คุณศรีนภันธ์เจียงไฮ้นี่ถือว่ามาแตกประเด็นให้เรานะเนี่ย
อืมเออมันมีคำต่างอะมุมนี้เหมือนกันต่างทางด้านความรู้สึก
นะคะ ค่ะ
เออ
จากน้องสมทรงค่ะบอกว่าความรักต้องแตกต่างกันบ้างไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเดี๋ยวชีวิตคู่จะราบเรียบไปไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นอืม
อืม อ่าโอเค
ค่ะ
แต่อะไรเนี่ย อันนี้มี
แต่ถ้าเหมือนกันพากันดื่มเหล้าทั้งคู่ลูกเราจะเป็นอย่างไรหรือพากันไปวัดทั้งคู่กิจการครอบครัวใครจะดูแลต้องปรับกันคนละครึ่งแต่ก็ยากอยู่อ๋ออันนี้คือคือมองในแง่หนึ่ง
อ๋อ
ว่าถ้าคนสองคนเหมือนเหมือนกันมากเกินไปแล้วก็เหมือนกันในในด้านที่พากันไป
อีกอีกประเด็นอีกประเด็น เหมือนกัน ดีบ้างไม่ดีจัดจัด
ไม่ ดีเกินกับไม่ดีเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ โอ้แต่กว่าจะต้องพยายามปรับนี่ต้องคนหนึ่งคิดได้นะเนี่ย แล้วถ้าอันนี้ออกแนวคิดไม่ได้ทั้งสองคนนะ
ค่ะ อืม
เออต้องต้องคิดได้นิดนึง
ค่ะ
ครับ
คนไทยบ้านนอกก็กินข้าวพร้อมกันทุกเวลาครับจากคุณสันติพิจิตร
อ๋อ
อ๋อที่เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการทานข้าวใช่ไหมคะ
ก็แต่ว่าคืออย่างของคนไทยก็จะเป็นครอบครัวที่แบบ ผมผมว่ามันมีความต่างคือผมอาจจะไม่ได้บอกว่าจะแตกประเด็นแล้วบอกว่าต้องมาแยกคนไทยคนจีนไม่ใช่แต่ว่าคือเราเราเห็นนะคืออย่างครอบครัวต่างจังหวัดก็คุณพ่อคุณแม่พร้อมหน้าพร้อมตาไง
อืม ค่ะ
แต่อย่างที่คนจีนนี่ที่ชัดชัด โอ้ยอากงอาม่าอาอีอาโกโอ้ยเป็นสิบคนแล้วก็นั่งทานกันได้นะ
ค่ะ อืม
คนไทยนี่คือเป็นบางท่านนี่เป็นแค่ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่บางท่านอยู่กับบ้านฝั่งผู้หญิงก็จะมีคุณตาคุณยาย
อืม
บางท่านอยู่ฝ่ายผู้ชายก็จะมีปู่คุณย่าแต่
คุณปู่คุณย่า ค่ะ
ว่าคนจีนนี่ไม่ใช่นะ คนจีนนี่ทั้งครบหน้าครอบครัวเลยนะสมมติว่ามันมีลูกห้าคนนะกงอาม่านี่อย่างที่บ้านผมนี่อยู่ดัง
ค่ะ ก็จะมีอาโก
อันทางทางคุณพ่อจะเป็นอาโกอา
อาอี
เออ
อาอาอาแปะอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่นี่คือเป็นแบบนี้ของเราจะเป็นแบบนี้
ก็คือมีคุณลุงคุณอาคุณน้าอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
คนที่มาคนที่จะมาเป็นสมาชิกครอบครัวใหม่ๆก็ก็แลดูจะเขินอายบ้างเป็นธรรมดา
อืม
เพราะต้องปรับตัวเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็โอเคเขาเข้าใจว่าคนไทยก็ก็มีทานแบบนั้นเหมือนกันหลายๆคนแต่ว่าก็คงคิดว่าไม่น่าจะเยอะเท่าเท่ากับคนจีนนะฮะอ่าครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ รับได้คนต้องมีศิลปะ
เอาละฮะ
ได้ยินประจำศิลปะการคลองเรือนถ้าไม่มีคง อยากโดนของแข็ง <laughs> นี่เพลงเช็คเรตติ้งของเราหรือเปล่า
เพลง เพลงอินกันจัด
<laughs> ค่ะ
เมื่อวานนี้ขอมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลย
อืม
อยากจะฟัง
โดยเฉพาะเสียง
เสียงเริ่มแรก
<laughs> คนคราง
โอ้แต่ละน่ากลัวจัง ครับ
ฟังแล้วตกใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือมองในแง่ว่าเออเออต่างยังไงก็ต้องยอมรับกันได้นะเพราะว่าการใช้ชีวิตการคลองเรือนนี่มันต้องมีศิลปะในการใช้ชีวิต
เออ อืม
อืมมันก็ต้องปรับตัวจริงๆนะคะ อะไรเนี่ย แอล หนึ่ง แน่เลยอันนี้
ครับ
คนเราถ้าคิดจะใช้ชีวิตร่วมกันต้องจูนหากันแบ่งใจหากันครับ ผมได้ยินเสียงพี่คิดถึงแฟน เธอไปสบายแล้วครับพี่แต่เธออยู่ในใจผมมาแปดปีแล้ว
อืม ครับ
อืมยังไงก็ให้กำลังใจนะคะ
ครับ อะไรเนี่ยถ้าอีกคน
เป็นหมอหล่อรวย
อืม
แต่อีกคนเป็นคนไข้ขี้โรคสวยแต่จนจะไปกันรอดไหมคะพี่ดีเจ
เอาก็มีไงก็แฟนรายการเรา
เยอะแยะ
ก็มีไงที่มึงมาเล่าให้เราฟังว่าเออแบบแฟนก็แบบเป็นคนดีจริงๆอะไรเงี้ยคือคนก็
ค่ะ
ไม่พร้อมเรื่องของสภาพร่างกายสุขภาพก็ตาม
อืม
แล้วมีหลายคู่ที่มาเล่าให้เราฟังดูเกือบเกือบไปทุกสัปดาห์ด้วยซ้ำใช่ไหมฮะก็มีมีอยู่ได้สิทำไมอยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เนาะเป็นคุณหมอหล่อรวยแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นอาจจะเป็นคนไข้สวยแต่ว่าจนแล้วก็ขี้โรค
อืม
ก็ยอมรับกันได้นะคะถ้าหากว่ามันไม่ได้มี
เออ
การแบบรังเกียจเดียดฉันอะไรซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่คือถ้าไม่มีจุดที่แบบว่าต่างคนต่างทนไม่ได้กันซะก่อน แต่ถามว่าก็มีโอกาสที่คือก่อนนี้ก็มีโอกาสที่คนสองคนก็จะคบหากันก็ไม่ไม่ผิด
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าเขาคิดว่าเขามั่นใจกันและกันนะครับ
อืม ค่ะ
อืม วันนี้ความแตกต่างมีเยอะมากหลายประเด็นเราก็รู้สึกว่ามันแตกต่างจริง
มองให้ครบทุกด้านว่าเป๊ะเปล่า
ๆอ่ะ
<laughs> เขาเขียนมาเป๊ะปาก
จริงเหรอ เออ
ก่อนจะไปที่ว่าการอำเภอความรักชนะทุกอย่างแล้วก็พิมพ์ แอล หนึ่ง ไว้ข้างท้ายเลยนะคะ
อ๋อเราเรา
ก็คือมองให้ครบทุกด้าน
มองให้ครบทุกด้านคือ
ก็คือเหมือนกับว่าบางบางอย่างมันแตกต่างกันแต่ว่ามันก็ไม่ต่างมากก็คือยอมรับได้เป๊ะไงก็คือว่าเป๊ะหรือเปล่า
นึกก่อน แถวบ้านเรียกพอทน ก็พอทนได้อย่างงี้
ก็คือเขามองว่าความรักชนะทุกอย่างอะต่อให้แตกต่างแค่ไหนถ้ารักกันก็
อ่าโอเค
ก็ชนะความรักก็ชนะ
อืมเออแต่ส่วนใหญ่ชอบถามนะ รับรับกันไม่ได้นี่คือไม่รักกันแล้วใช่ไหม
อืม
เนี่ยมันจะมีคำถามอย่างงี้
<laughs> ค่ะ
ยอดฮิตกันหน่อยยอดฮิต
ความแตกต่างปัญหาอื่นยังมีทางแก้ไขได้แต่พอรู้ว่าเราเป็นโรคร้ายเขารับโรคที่เราเป็นอยู่ไม่ได้
ครับ
แล้วเขาก็ทิ้งเราไป เขาจะรู้ไหมว่าเราต้องการกำลังใจจากคนที่เรารักแค่ไหนจากคุณสมพรอุตรดิตถ์
อืมก็ให้กำลังใจนะครับอย่างน้อยก็มีตัวเองที่ต้องต้องดูแลสุขภาพชีวิตของตัวเองต่อไป
อืม
ก็มีกำลังใจเยอะๆนะครับอืม
ค่ะ จริงๆมันสำคัญมากนะ ในช่วงที่เราอยู่ในช่วงตกระกำลำบากเนี่ย
ครับ
ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาพร้อมที่จะประคับประคองชีวิตคู่หรือเปล่าเนาะ
อืม
มันเป็นบทพิสูจน์ว่ามันเป็นความรักที่แท้จริงหรือเปล่า
คือถ้าถ้าเขาไม่ใช่แล้วก็ทิ้งเราเราคงต้องอย่าปล่อยให้เขามาเป็นเนื้อร้ายในชีวิตเคียงคู่กับโรคที่เผชิญอยู่นะ
อืม ค่ะ
ต้องต้องคิดแบบนี้ต้องคิดแรงๆแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออไอสิ่งที่มันไม่สำคัญก็ตัดไปสิ่งไหนที่สำคัญก็ต้องดูแลกันไว้ก่อนคือสุขภาพของตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในเรื่องที่ต้องดูแลมากๆเลยครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เธอไม่ดียังไงฉันก็รัก เธอโกหกยังไงฉันไม่สน
จ้า
เธอยังไงฉันก็ยังมั่นคง
เอาผมขออ่านได้ไหม ขออ่านได้พี่เล็ก
<laughs> เซ็นเซอร์ด้วย
เอาผมอ่านเองผมอ่านเอง เธอไม่ดียังไงฉันก็รักเธอโกหกยังไงฉันก็ไม่สนเธอต่อแหลยังไงฉันมั่นคงอืมถ้าความอดทนเมื่อไหร่ ทางใครทางมันคุณฟ้าบุรีรัมย์
อื
คือคำว่าคำว่าคำว่าต่อแหลเมื่อสักครู่นี้มันเป็น
ม
คำจากรากศัพท์ที่ผมเคยเรียนสมัยก่อนนะ
มาจาก
มาจากการ ไม่แน่ใจว่าข้อมูลผมจะเป๊ะหรือเปล่าคือเป็นข้อมูลคือการในสมัยสุโขทัยเนี่ยคือมีการเล่านะครับคือมีการเล่าเรื่องหรือว่านิทานที่เขาเรียกว่าการต่อแหล
ค่ะ ต่อแล
ต่อเออใช่
อืม
คนเราสมัยนี้ก็เลยเรียกคนโกหกคน เอ่อ อาการของสตรอเบอรี่ในปัจจุบันนี้
อืม
นี่สตรอเบอรี่หรือเปล่าพูดจริงไหมเนี่ยโกหกไหมเนี่ย
อื
เอออย่างเงี้ยมันเป็นอันนี้ผมเคยเป็นความแหล
ม อ๋อแหล่ แหล่ที่เราร้องเพลงแหล่กันเนี่ยเหรอคะ
ต่อแหลใช่
อ๋อ
เนี่ยผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์หลายท่าน
ต่อ ก็คือแหล่ร้องเพลงแหล่ต่อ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 กันอื
อ่าใช่ใช่ใช่เออนี่แหละมันคืออาการแบบนี้คนเลยก็มาพูดเป็นตอแหลในปัจจุบัน
ม อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็หรอ
คุณฟ้าบุรีรัมย์นะคะ อันนี้แต่งเองหรือเปล่าคะเนี่ย
แรง แต่งเองวะเนี่ยถ้าหมดถ้าความอดทนหมดเห็นไหม
ถ้าความอดทนหมดเมื่อไหร่ทางใครทางมัน
อดทน ก็คือความอดทนไงไม่เอาอีกเนาะ
เออ ใช่
คือ
ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคำว่าอดทนเกิดขึ้นในสมองเนี่ย
หรอ
สักวันหนึ่งมันมีหมด
อันตรายวะ
อันตรายแล้ว
เออเออมันจะหมดสักวัน
แสดงว่ามันเริ่มยอมรับกันไม่ได้แล้ว มันต้องแบบเก็บกดแล้วนะคะ
ใช่ ครับครับอืม
น้องลูกว่าค่ะ ตอบ แอล สอง รับไม่ได้ คบกันมาเจ็ดปี ไม่เคยมีความคิดที่ตรงกัน เขาชอบทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ สุดท้ายทนไม่ได้ก็ต่างคนต่างไป
อืมก็ดีกว่า
อืม
เพราะต่างคนต่างก็มีความเป็นบุคคลและตัวตนของเราสูงจัดๆมันไม่สามารถจะลงมาเจอกันได้ครึ่งทางนะครับก็
ค่ะ อืม
ไม่ดี
ค่ะ
อืม
อ่าใครจะพูดคุยหน้าไมค์นะคะ
ครับ
ก็ฝากเบอร์ไว้ได้โทรเข้ามา
เปิดสายแล้วตอนนี้
เปิดสายแล้วนะคะ บอกน้องแอมแล้วก็น้องกล้วยหลังไมค์ได้นะคะเอาเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่า
ครับ อืม
เอ่อประทับใจในข้อความหนึ่งใช่ไหมที่บอกว่าอะไรนะ
เออ
คือในแง่ความแตกต่างรสนิยมมันไม่เท่าไหร่ไงแต่ว่าความแตกต่างในแง่จิตใจที่
ในความรู้สึก
อีกคนทุ่มเท
ใช่
อีกคนแบบหืมไม่ใส่ใจเลย
อืม
นี่แหละที่มันเป็นความแตกต่างที่ความรักมันน่าจะไม่ยั่งยืนอ่ะ
ต้องเพลงนี้เลยต้องเพลงนี้
คนหนึ่งฝากชีวิตอีกคนคิดไม่ซื่อค่ะ